ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมในระดับหนึ่งค่ะ ก็อยู่ในช่วงที่ ปรับตัวเข้ากับเข้าหากับทีม แล้วก็ทั้งสภาพร่างกายตัวเองด้วยที่จะรีบกลับมา เข้าระบบกับทางทีมให้ได้ค่ะ
การสถานการณ์ที่การ
อืมก็ไม่ค่อยนะคะ แต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ประมาททีมอื่น แต่ว่าเราก็ ทำของตัวเราแล้วก็ทำของทีมเราให้ดีที่สุดค่ะ
ว่าตอนนี้มีการปรับแท็กติกอะไรกันบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็น ความ ละเอียดของทีมปรับให้แบบ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> สไตล์การเล่นของทุกคนให้อ่าเข้ากันให้ให้เป็นไปในทางรูปแบบเดียวกันทุกๆคนที่อ่าอยู่ในชุดที่เก็บตัวในครั้งนี้ค่ะ
สภาพร่างกายในส่วนตัวเตยนะคะ ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เหมือนมันค่อนค่อนข้างที่จะต่อเนื่องจากลีกอาชีพไปแล้ว แล้วเราก็มาต่อเนื่องในระบบของทีมชาติ แต่ที่กังวลก็คือเหมือนน่าจะเป็นการแบบความเข้าใจกันมากกว่า เพราะว่าอาจจะมีแบบรุ่นน้องคนอื่นอาจมาเข้าร่วมในทีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีความที่แบบมันต้องคุยกันแล้วก็ความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะค่ะ กังวลเรื่องนี้มากกว่า
ในส่วนตัวในส่วนตัว
ในส่วนตัว ก็น่าจะเป็น จังหวะแล้วก็ timing มากกว่า เพราะว่าอยู่นู่นเล่นกันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ได้เร็วเท่ากับของทีมชาติอะค่ะใช่ใช่แล้วพอมาเจอระบบของทีมชาติมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็ก็ เชื่อว่าทุกคนแล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาทุกคนอะค่ะ เราต้องทำหน้าที่ของแต่ละคนออกมาให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำทีมของเราให้ให้ดีเพื่อที่จะไปลุยในซีเกมแล้วก็ในแมตช์ต่อๆไปค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในแมตช์ซีเกมที่จะถึงนะคะ แล้วก็ทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็จะนำ ผลงานที่ทำจากลีกอาชีพมาต่อยอดกับทีมชาติให้ได้มากที่สุดค่ะ
ก็ ยังไงก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะคะ ก็คือแมตช์แรกเลยก็คือซีเกมที่จะถึงนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ แมตช์เลยค่ะ ก็คือปีนี้ก็ยาวมาก ๆ นะคะ ยังไงก็ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเรากันตลอดจบเลยนะคะ